ก็ต่อ News Hour ชั่วโมงข่าวสุดสัปดาห์นะคะเอาคุณผู้ชมแจ้งมาเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์เช็คนิดนึงนะคะ บอกว่าวันนี้เสียงรายการทาง Facebook Live เบานะคะ เดี๋ยวให้น้องฟิล์มดูดูสักนิดนึงนะ วันนี้ยอดเลยไม่ถึง สองพัน เลยไง อาจจะเป็นเพราะเสียงก็ได้นะพี่โสนะคะ
เคยถึงสองพันเหรอ
<laughs> เคยรวมกัน สองวัน
หวังหวังหวังเบิดกันไปหรือเปล่าฮะหวังสูงเกินไปมั้ง
<laughs> ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวทักทายสักนิดนึงว่ามีใครบ้างนะคะ แบบพี่ๆเขาคุยกันเองอ่ะจริงๆแล้วนะ
ล่ะ
มีพี่พี่รัฐพี่รัฐบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญก็คงต้องรอไปอีกเป็นปีนะแล้วก็
สองปี
สองปีอะคะพี่โส
ใช่
กว่าจะแก้เสร็จใช่ไหม
เขาจบเทอมสมัยแรกพอดี จบเทอมแรกพอดี
<laughs> แล้วแก้เสร็จแล้วยังไงอีกใช่ไหมกว่าจะแก้เสร็จแล้วก็จะยังไงอีก
เข้าสวโหวตที่อีกปีนึงอีกอีกครั้งหนึ่งเข้าสวอีกห้าปีไงโหวตปุ๊บก็
อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าต้องดูว่าน้องๆเขาจะยอมไหมอยู่ถึงสิ้นกันยาเนี่ย
เออเขาน้องเขาขีดเส้นไว้แล้ว
เขาอยู่สว ใช่
ไม่แล้วสวเขาจะแก้เขาจะโอเคให้แก้เหรอเพราะว่ามันเกี่ยวกับเขาเนาะ
ยาก
ยากใช่ไหม
ผลประโยชน์นะกลุ่มผลประโยชน์
เนี่ย
เขาตอบมาแล้วนี่ไม่เอาไม่ได้
ค่ะ ค่ะนะอ่ามีพี่โชตนานมีพี่มานิตมีครูหญิงนะคะทักทายมานะคะแล้วก็มีพี่พิสิทธิ์นะพี่อนุชัยอันนี้แฟนประจำกันหมดเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดเลิฟด้วยมีพี่พิมพการบอกว่าชอบฟังพี่โสวิจารณ์รัฐบาลมากทำให้เห็นภาพ <laughs> จริงอันนี้เห็นด้วย <laughs> จัดจัดเต็มตลอดนะคะพี่มนพี่มนพี่มนพาไปนะทักทายกันเข้ามานะคะอ่ะก็
ครับ เสียงมันฝนตกนะ
ขอบ น่าจะมีฝนตกอยู่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นะคะอ่ะทีนี้ไปที่เรือดำน้ำกันบ้างนะพี่โสสรุปว่าก็ตอนนี้ก็หลายฝ่ายก็ออกมายันถึง
อืม
เหตุผลแล้วก็ความจำเป็นในการที่จะต้องจัดซื้อเรือดำน้ำ
นี่ไง ครูมานิต
ในรอบนี้
ครูมานิชะนายกรักเรือดำน้ำมากกว่าประชาชน
โอ้เนี่ย
นะ จะบอกไปรับปากจีนไว้เลยต้องดันต่อ
ค่ะ
แต่ว่ารับปากกับประชาชนจะไม่ทำอะไร
อืม
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานใช่ไหมเพลงนั้นสงสัยแผ่นเสียงถูกทำลายไปแล้ว
ไม่เปิดแล้วไหม
ถูกลบหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เปิดเปิดไหมไม่เปิดแล้วใช่ไหมหลัง
ไม่มีส่วนใดของประวัติศาสตร์ที่เหลือไม่เหลือลบไปแล้วมั้ง วันหลังมาเปิดหน่อยนะ
ๆ <laughs> จะได้เตือนความจำ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้เหรอคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เห็นไหม
ได้ได้
บอกว่านี่คือพันธกิจ ที่ให้ไว้ พอมีพันธกิจกับอียิปต์นะพันธกิจกับอเมริกานะพันธกิจกับจีนนะพูดได้นะพรุ่งนี้เราจะพันธกิจกับประชาชนมาทวงหน่อยสิเพลงเนี่ยที่ว่าไหม
เพลงแรกเลยเพลงแรกของอัลบั้มเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ใช่ใช่ใช่
จำได้อ่ะ
มันหกปีกว่าแล้วนะครับนะ
ประโยคนี้ <laughs> ค่ะ
เอามาเตือนกันหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านลืม
อืมอ่ะก็ย้อนนิดนึงว่าที่คุยกันเรื่องดำน้ำก็คือคณะกรรมาธิการอนุครุภัณฑ์เนี่ยนะคะก็อนุมัติด้วยเสียงห้าต่อสี่ จัดซื้อเรือดำน้ำสองลำ
คุรุพันธ์มันเกี่ยวอะไรคุรุพันธ์มันเกี่ยวพวกพวกนี้ไม่ใช่พวกซื้อสมุดดินสอปากกาอะไรไม่ใช่เหรอคุรุพันธ์
นั่นสิพี่โสนี่ชื่อเต็มเขาว่างี้ ประธานคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียน เป็นอนุ
ไอซีทีมันเกี่ยวอะไรเรือดำน้ำอ่ะ
เป็นอนุ เนี่ยเขามารวมๆกันอยู่ในเนี่ย นี่ไง
ครุภัณฑ์ผมหมายถึงว่าพวกนี้ไม่ใช่เหรอครุสภา พวกกระดาษดินสอหมุดไอ้กระดาษโลเนียวพวกนี้อ่ะ
นั่นก็คงส่วนหนึ่ง
ฮะ
แล้วรวมอยู่ในหมวดเดียวกับเรือดำน้ำได้ไงเนี่ย
เอาใช้เรือดำน้ำเหรอกระดาษโลเนียวเนี่ยนะ กระดาษ เอ ซี เนี่ยครุสภาครุภัณฑ์น่ะ
เนี่ยไม่รู้ว่าสมัยก่อนมีไหมกรรมาธิการอันเนี้ยค่ะพี่โสค่ะ ดูสิคารุพันธ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียน
มันมันไปกันได้เหรอ
มันรวมๆกันน่ะ รวมๆ แล้วทุนหมุนเวียนด้วยอ่ะ
แล้วมีคำว่าสับปรังเคอยู่นั้นด้วยไหม
<laughs> กำลังจะมีละ <laughs> นะ ก็วงเงินต่อรอบ เอ่อ ที่อยู่ในงบประมาณอันนี้สำหรับเรือดำน้ำสองลำก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ทางคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานของคณะอนุอันเนี้ย บอกว่า เอ่อ กำลังจะเตรียมเสนอให้กรรมาธิการงบชุดใหญ่เนี่ยทบทวนเรื่องนี้ นะ เอ่อ ทบทวนเอ่อ เรื่องนี้นะคะ แล้วก็จะขอให้กรรมาธิการชุดใหญ่นี้ลงมติแบบเปิดเผย จะได้เห็นว่าสสที่อยู่ในกรรมาธิการคนไหนเนี่ยเห็นว่าเรือดำน้ำสำคัญกว่าปัญหาปากท้องประชาชน จะได้ให้ประชาชนเนี่ยสั่งสอบในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะ เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่อง นี่แหละ นอกจากเรื่องของปากท้องแล้วก็อาจจะกลายเป็นเรื่องการเมืองไปด้วย
ง่ายนิดเดียวนะ ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
ถ้าว่า คนที่รับผิดชอบ มีจิตสำนึกรักชาตินะ
ค่ะ
ขอร้องจีนเลย บอกว่า ช่วยขายต่อเรือดำน้ำที่ไทยสั่งเนี่ย ให้ประเทศอื่นได้ไหม
อืม
แล้วถามว่าจะมีใครอยากซื้อไหม ถ้ามันดีจริงคนก็ซื้อ ถ้าเขาบอกเฮ้ยมันแหมไม่ไหวบ้างอย่างนี้มันติดเรือประมงอวนไงประมงก็แย่แล้วนี่นะ เขาก็ไม่ซื้อ
อืม
หรือจีนก็เก็บไว้ใช้เอง ก็ถือว่าเงินขนาดนี้ถือว่าจีนจิ๊บจ้อย
อืม
เศษเงินน่ะสิวๆอ่ะ
อืม อืมไม่หรือว่าบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยซื้อได้ไหมล่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้เราก็จัดการกับโควิด ใครๆก็จัดการกับโควิด เดี๋ยวเราค่อยซื้ออีกสองปีสามปีได้ไหม
คุย
อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
คุยคือป่านนั้นมันก็ตกรุ่นไปแล้วอ่ะเรือเขาไม่สร้างทุกวันทุกวันไม่ให้มันไม่เรือเอี่ยมจุนเนี่ย
อืม
หรือว่าเรือ
เออ ก็บอกว่าสั่ง
เรือ
สั่งปุ๊บนี่คือกว่าจะได้นี่ก็คืออีกหลายปีด้วยใช่ไหมคะ
มันก่อนก่อนนั้นก็ตกรุ่นแล้วไง
อ๋อ
เทคโนโลยีมันเข้าไม่ใช้กันแล้วไง
อืม นะ
ก็นี่ไงบอกว่า ขายคืนให้จีนไปได้ไหม
อืม
แล้วก็เราจะขอเราจะขอขายอย่างอื่นด้วยนะขาย
ค่ะ
จีนก็มีวันนี้ก็มีภาพแชร์ให้เห็นว่า จีนเขามีฐานเรือดำน้ำใต้ใต้ใต้ดินที่เกาะไหไหหลำนี่ไง
ค่ะ
ที่ดาวเทียมเขาภาพไปจับถ่ายมาได้ไง เขามีฐานเรือดำน้ำใต้ดินใต้น้ำอ่ะเกาะไหหลำอ่ะนะ
เออ คือที่จอดใช่ไหม
ใช่เขาจอดใต้ดินเหมือนเหมือนหนังเจมส์บอนด์เลยในเขาใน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 ถ้ำลึกเลยนะ
เออเออต้องจอดใต้ใต้น้ำเออเออ เออ อ่า ค่ะ
เนี่ยก็ ถ้ายังไม่เต็มที่ก็เอาสามลำนี้ไปด้วยได้ไหม เรามีปัญหาเรื่องเนี่ยงบน้อยนะ
งบประมาณเราถังแตกอืมอืม
ใช่ใช่ ไอ้ที่คนไปซื้อคือความทะเยอทะยานอยากจะมีอย่างอื่นเขามั่งนะนะทั้งที่ว่าศึกเหนือศึกใต้อะไรก็ไม่มีแล้วถึงมีก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาไปปราสาทวิหารยังทำไม่มีปัญญารักษาไว้ได้เลย
อืม อืม อืม
ไปสู้อะไรก็ได้ฮุนเซนเอาไปเฉยหน้าตาเฉยเลยทำอะไรก็ได้
อืม อืม
จะไปสู้มหาอำนาจเรือดำน้ำสามลำเลยนะปะโถเอ้ยแค่ฮุนเซนเอาเอาปราสาทพระวิหารไปยังทำอะไรไม่ได้เลย
อา ค่ะ อืม อ่ะแล้วเขาให้เหตุผลเรื่องนี้ฟังพอจะฟังได้ไหมพี่โสอย่างเช่นว่า อันนี้คือประมาณนี้เลยนะ เพราะว่าต้องรักษาพันธสัญญาไว้ใช่ไหม เพราะว่าไปสัญญาว่าจะซื้อสามลำไง ทีนี้เนี่ย นี่เราก็คุยกับจีนไว้ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปยกเลิกเขาเนี่ย แล้วบอกว่า อ้าว แล้วที่อเมริกามาฝึกซ้อมรบอะไรยังให้เลยอะไรอย่างเงี้ย เหตุผลด้านนี้พอจะฟังขึ้นไหมคะ
คือ คือเรือลำอย่างจีนเนี่ยนะผมคิดว่าไอ้เรือดำน้ำสามลำเขาเนี่ยมันแค่เป็น
นิดหน่อย
จิ๊ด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 ที่เขาจะเก็บไว้นะโอเคถ้าเขาถ้ามิตรแท้ต้องเข้าใจปัญหาของมิตรสิ
อืม อือฮึ
ว่าไทยลำบากตอนนี้งบประมาณขาดดุลเยอะนะปีสี่ห้าแสนล้าน
ค่ะ
แล้วก็จะต้องกู้เพิ่มขึ้นมาอีก
ค่ะ
แล้วก็เราผลกระทบการท่องเที่ยวจีนก็รู้ว่าคุณไม่มีส่งคนมาท่องเที่ยวมาสิบล้านคุณไม่มีอีกแล้วนะ
ค่ะ
ส่งออกก็ไม่มีนะจีนก็รู้ปัญหาเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าของเขามันของเขาไม่ถึงขั้นติดลบนี่เขามีบวก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ จี ดีพีไม่ลบ
เขาบอกเพื่อคงมิตรภาพสัมพันธ์ดีไว้เนี่ยช่วยกรุณารับเป็นเรือยังไม่ได้สร้างไม่ใช่เหรออีกสองลำอ่ะไม่สร้างไม่เป็นไรโอเคสร้างลำหนึ่งโอเคนะรับคืนได้ไหมจะหักมัดจำอะไรไว้ก็แล้วแต่ให้ความกรุณา
อืม อืม อืม
เพื่อนย่อมเข้าใจในเพื่อนพูดกันแล้วในขณะนี้แล้วฮะ
เนาะ
ต้องก็เข้าใจสิเพียงมันมันเสียแต่ว่าไอ้ที่ตกลงไว้มันมีอะไรค้างมันมีอะไรรับรับอะไรกันมาแล้วหรือยังอ่ะตอนนั้นน่ะ
จีนก็น่าจะ อืม
ในทหารจีนถึงโดนตัดสินเล่นงานในสองนายพลสองรายนั่นไง
อันนี้เราก็ไม่รู้ได้ด้วยนะเนาะ
เขาไม่บอกเรา
เออ แต่ว่าก็รู้แต่ว่าเขาอนุมัติงบปี หกสี่ อะซื้อสองลำเนี่ย
ก็นี่ไง
<laughs>
ก็บอกทะเลไทยตื้นเนี่ยนะเขายังบอกยังไม่ยังไม่สนใจเลยว่าจะเอาไงเลยแล้วคุณจะไปทีนะคุณคุณอ้อมไปด้วยนะ
อืม ค่ะ
คุณอ้อมจากฝั่งอ่าวไทยไปลงไปมาเลเซียนู่นนะ
ค่ะ
แหลมไอ้ไอ้ไอ้ช่องแคบมะละกาน่ะนะ
เออ
อ้อมมาทางมหาสมุทรอินเดียนะคุณคิดดูสิว่า
อืม
ความไปถึงน้ำมันมันขนาดไหนล่ะเชื้อเพลิง
อืม
แล้วคุณถ้าจะมาอีกทางก็อ้อมจากมหาสมุทรอินเดียไปลงช่องแคบมะละกาขึ้นมาทางอ่าวไทยนี่แหละของเรามันด้ามขวามันยาวไง
อืม
นอกจากคุณจะมี station คนละฝั่ง
ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดจำเป็นมันช่วยเหลือกันแล้วทำไงคุณจะวิ่งแหกอีกข้อหนึ่งคุณจะอ้อมอีกโลกนะฮะ
<laughs> ต้องอ้อมข้างล่างเนี่ยสั้นสุดแล้ว
สมัยนี้เขาใช้เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำครับเขาไม่ซื้อเรือดำน้ำแล้ว
อืม
ถูกกว่าด้วยเคลื่อนไหวเร็วกว่าด้วยถ้ามีปัญญาไปซื้อยี่ห้อคามอฟของรัสเซียมาปราบเรือดำน้ำโดยตรงเลยไปเอามาอเมริกายังกลัวเลยรุ่นนี้
อืม
จะเอาไปพัดสองชั้นยังได้เลยอ่ะ
อืม
บอกให้รู้อ่ะ
ค่ะ
ถูกกว่าด้วยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าจะซื้อเนาะ
ถ้าจะซื้อนะ
อืม
เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำดีกว่า
ค่ะ
หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ปราบรถถังอ่ะคุณซื้อมารถรถสับปะรังเคที่อเมริกาตกรุ่นมานะเป็นร้อยร้อยคันซื้อมาทำไม
ค่ะ
สมัยเขาใช้เฮลิคอปเตอร์อยู่นู่นอยู่สิบกิโลยิงจรวดไปใส่รถถังที่จอดเป็นเป้านิ่งอยู่นะคันตุ้มเตี้ยมเตี้ยมอยู่ข้างหน้านู่นนะ หรือใช้โดรนก็ได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ เอ่อ นี่นะลองอ่านก็มีหลาย ๆ คนที่อยู่ในคณะอนุชุดนี้ออกมาชี้แจงนะคะ อ่ะ อย่างคุณสุพลฟองนา อันนี้เป็นประธานนะ บอกว่า บอกว่าคณะอนุกรรมาธิการได้มีมติเพื่อที่จะยืนยันให้กองทัพเรือได้ปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมที่ทำไว้กับทางการจีนเท่านั้นเพื่อรักษาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเนื่องจากว่าปัจจุบันจีนเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย เป็นตลาดส่งออกนำเข้ามากที่สุดของไทย ทั้งการค้าขายเศรษฐกิจการลงทุนการท่องเที่ยวและเราจำเป็นต้องส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศเพื่อรักษาไว้ซึ่งเศรษฐกิจและภาพรวมของประเทศให้เดินหน้าได้ ส่วนเรื่องความมั่นคงในประเทศนั้นการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยต้องใช้เวลาต่อเรือถึง หก ปีกว่าจะส่งมอบ และไม่ได้จ่ายเงินก้อน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทในทีเดียว แต่ว่าเป็นการผ่อนเป็นงวด ตามงบประมาณแต่ละปีของกองทัพเรือเอง ซึ่งกองทัพเรือยอมตัดลดงบประมาณของตัวเองในด้านอื่น เพื่อเอามาซื้อเรือดำน้ำนะ
คือคน
เพื่อที่จะคานอำนาจต่อรองในน่านน้ำ
คือคน คือคนที่สั่งซื้อมันไม่ใช่ทหารเรือไง ทหารบกไปสั่งซื้อไว้ไงมันอยู่ตรงนี้ไง
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ทหารเรือเขาไม่เขาเขาไม่ ต้องการอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าทหารบกไปซื้อให้อ่ะ
ทหารบกซื้อให้
ทหารลุงซื้อให้อ่ะ
โอ้
มีทหารบกเรืออากาศและทหารลุงใช่ไหม ไอ้ทหารลุงนี่น่ากลัวกว่าเยอะ นะเขาเป็นทหารกันหลายต่อไง
อ๋อ ไม่น่า
อย่าลืมนะฐานบกฐานเรือฐานอากาศและฐานลุง ฐานลุงนี่น่ากลัวมาก
อืม เราก็จะบอกว่า นี่นะเพื่อนบ้านเราเขาก็มีประเทศละลำสองลำอะไรอย่างนี้นะ อย่างคุณอ่าเนี่ยมีข้อมูลของคุณสิริวัลปราศปราศจากศัตรู อันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์เนอะ
เขาโหวตให้ไงโอเคไง
เออเขาโอเคเขาเป็นรองประธานด้วยนี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนบ้านเรามีเรือดำน้ำหมดเลย กัมพูชามีสองลำ เวียดนามมีสี่ลำ ก็เราก็ฟังดูแล้วก็มีเหตุผลว่าทุกประเทศต้องมีความมั่นคงทางทะเลอ่ะพี่โสเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลประมาณนี้ต่างประเทศเรื่องความมั่นคง เรื่องเพื่อนบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีบ้างอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างว่างั้นเถอะ
<laughs> อ่ะสรุปว่าเขาจะต้องมีแต่ไม่รู้ว่ามันถึงจุดนี้แล้วคือยังไงเพราะกระแสมันก็แรงเหมือนกันนะคะพี่โสเพราะช่วงนี้คือเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ
ผมจะบอกให้ฟัง <coughs> สมัยก่อนน่ะ ประธานาธิบดี ด็อกเตอร์ อะไรอ่ะต่อจากต่อจาก สุหัต สุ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 ฮาโต เมื่อก่อนเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ของเทคโนโลยีของอินโดนีเซียตอนหลังมาเป็นสืบทอดอำนาจจากซูฮาโต
ค่ะ
คนนี้แหละที่สั่งเรือดำน้ำจากเยอรมันตะวันออกมานะสมัยนี้นะ
ค่ะ
เรือดำน้ำเยอรมันตะวันออกมาเป็นต้นแบบซื้อมาหกลำ มาจะให้อินโดนีเซียเนี่ย
อืม
สร้าง นะ ซื้อมาหกลำนะ
ค่ะ
เราจะมาสร้างเป็นต้นแบบเหมือนที่เขาซื้อเครื่องบินมาจาก จากบราซิลมั้ง ที่มาสร้างแล้วมา ทำฝนเทียมแล้วมาขายไทยอ่ะ
อืม
นะ เขาก็ซื้อเรือมามาประกอบมาถอดแทนคือคือด็อกเตอร์คนนี้หัวร้อนอ่ะผมเคยไปเจอทีตอนสมัยก่อนตอนเขายังเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีผมเคยไปนั่งโอ้ยสติเฟื่องมากสติเฟื่องมากโอ้
หัวร้อนเหรอ
สติเฟื่องมากนะ คุย สามวันแปดวันไม่จบอ่ะ
อ่า
ตอนหลังก็ไปซื้อมาเนี่ยเสร็จแล้วทุกวันนี้ไม่มีอะไรเขาทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะ
อืม
หมดทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมัน เรือดำน้ำของเยอรมันต้องออกมามันตกรุ่นแล้วมันก็ก๊อปปี้จากรัสเซียใช่ไหม
อืม
มันมันเทคโนโลยีมันล้าสมัยแล้วแล้วมันเป็นต้นแบบก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยโครงการก็เลย พับไป
พับไป
ใช่
อืม
อินโดนีเซียก็ทำหลายอย่างเครื่องบินทำฝนเทียมก็เอามาจากต่างประเทศแม้กระทั่งไอ้ล้อไอ้ล้อที่งวงเครื่องบินอ่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
ที่ตามสนามบินมีล้อใส่งวงใช่ไหม
อ่า
นี่ก็มีบริษัทของอินโดนีเซียทำอยู่แล้วก็ส่งมาขายเมืองไทย
อืม
ทำแล้วก็มีปัญหาบางช่วง
อืม ค่ะ ก็คือช่วงนี้เป็นจังหวะไม่ดีอะเอาว่างั้นน่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงที่มีข่าวเรื่องถังแตกด้วยพอดีไง
คือคุณ ก็ใช่ไงคุณบอกคือถ้าจะคุยกันคุยกันได้แต่ปัญหามีเรื่องคุณมีใครไปรับอะไรมาหรือยังอ่ะ
อืม
ไม่งั้นทหารจีนเขาจะโดนเล่นงานได้ไงล่ะ มันเน่าใช่ไหมล่ะ
เขาไม่เขาโดนเล่นงานเรื่องนี้เหรอคะพี่โส เรื่องเรือดำน้ำนี่เหรอ
ใช่
โอ้
ตอน ไอ้โมเดลเรือดำน้ำนี่นะ ผมไปเห็นใน พินิทรรศการวิทยาศาสตร์ของจีนเนี่ย ในปักกิ่ง
ค่ะ
เมื่อคราวที่ผมไป ปีที่แล้วนะ
อ่า
ก็เป็น วางช่อนี่หว่าแบบนี้แหละที่อ๋อนี่ไงที่เขาขายเมืองไทย
<chuckles> เหรอพี่เซนพี่โสเห็นโมเดล
โมเดลเล็ก
โมเดลเล็กๆว่าอันนี้ประเทศไทยซื้อ
โชว์ไว้ ใช่ใช่เพราะนิทรรศการวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ของของเขา ทำเป็นโอ้โหยิ่งใหญ่มากคือความกล้าหาญของจีนที่อะไร
อ๋อว่าเขาคิดอะไรได้บ้างใช่ไหมพัฒนาเทคโนโลยี
อ่าใช่ใช่ ทั้งหมดนี่แหละโอ้โห
ความมั่นคงอะไรก็มารวมกันอ่าอ่าอ่าโดรนอะไรอย่างนี้นะเออเออเออ
แสงสีเสียงพูดพลัดพูดพลัดเต็มหมดเลยนะ หมดนะทุกอย่างเลยแต่ว่าเรือดำน้ำ <laughs> เห็นไปแล้ว ไอ้ปักกิ่ง
ไม่แล้วมันเป็นรุ่นที่ว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ไทยเลยด้วยใช่ไหมคะเฉพาะเลยอ่ะ
แล้วแต่เงินน่ะ
เฉพาะเลย
มันมี option นะแล้วแต่เงินน่ะนะ
ใช่ไหม
มันมันรุ่นไหนก็ไม่รู้มันเรือดำน้ำมันมีรุ่น Siga class
เดี๋ยวเดี๋ยวนงมีนงมีข้อมูลพี่โสพูดไปก่อนนะ
Siga class มี Kilo class มี รุ่นเอ่อหลายหลายรุ่นอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ขั้นระดับมัน
ค่ะ ค่ะ
ของเรานี่รุ่นเกิดประเภทประเภทตื้นประเภทน้ำตื้นป่ะประเภทประเภทเรือประมงน้ำตื้นป่ะไม่รู้นะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นงหาข้อมูลไว้อะเตรียมไว้ว่าจะเอามาเล่าให้พี่โสพี่โสเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอนงหากันหน่อยค่ะ
ฮะ
ข้อมูลในนี้ประมาณ
ก็เหมือนเรือประมงน้ำลึกเรือประมงน้ำตื้นอ่ะของเราเรือประมงในน้ำ
ค่ะ
เรือดำน้ำ
นี่ก็เรือดำน้ำน้ำตื้นงี้เหรอ
จะไปชนรถไฟกับชนในรถถังในอ่าวไทยเปล่าไม่รู้
เออ
ฮะ
นะ มีชื่อรุ่นอยู่เนี่ยนะคะ
ต่อไป
เออ
มันมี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 อย่างของจีนผมไม่ทราบว่ารุ่นอะไรบ้างนะแต่ทั่วไปจะมีของกิโลมีซิก้าอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออ หาไม่เจอเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่โสนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาก่อน
อ่า
ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาบอก
คือทหารเรือเนี่ยเอาไม่ใช่ทหารกองทัพเรือจริงแต่ว่าทหารลุงซื้อให้
<chuckles> มันมันประเด็นมันอยู่ตรงนี้
<laughs>
โอเค ซื้อ เอ่อ เมื่ออันนี้ของปี หกสิบ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะรุ่นน่าจะรุ่นเดียวกัน
ก็ตอนนั้นล่ะ รุ่นทหารลุงมีอำนาจนั่นแหละ
ใช่พี่โสขาก็คือกองทัพเรือปี หกสิบ นะ กองทัพเรือได้รับอนุมัติโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจีนหนึ่งลำ เป็นเรือดำน้ำชั้นหยวนคลาส เอส ยี่สิบหก ที ค่ะพี่โส พอจะนึกออกไหม
อืม อ่า
หนึ่งลำวันนั้นเนี่ย มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท อันนั้นนะใช้งบของปี หกสิบ ซึ่งกว่าจะได้มาเนี่ยคือปี หกสิบเจ็ด
หนึ่งลำใช่ไหมเขาบอกซื้อสองแถมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นั่นคือหนึ่งลำ
ตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ก็คือเป็นดีล
ซื้อสองแถมหนึ่งไง
เป็นดีลว่าอาจะสามลำไง แต่ว่าเหมือนลุงอ่ะ
อ่า
ลุงตู่บอกว่า เอ่อ ขอลำหนึ่งก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ขอ เอ้ย ไม่ใช่ บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวจะซื้ออีกทั้งหมดสามลำ แล้วจีนเขาบอกว่า งั้นซื้อไปก่อนลำหนึ่งได้ไหมเออ
อ่า
ก็เลยได้มาก่อนหนึ่งลำเมื่อปี ปี หกสิบ แต่ยังไม่ได้นะ แค่ว่า แค่ว่าทำการจัดซื้อเอาไว้
อ่าใช่ทำทำพันธพันธสัญญาไว้
อะไรอย่างเงี้ย พันธสัญญาไว้
มัดคอตัวเองไว้ก่อนนะ
<chuckles> พันธสัญญา
นะ จองไว้ก่อน นะจองเฟอร์รารี่ไว้ก่อนคันหนึ่ง แล้วมีเงินกระเป๋าสามสามหมื่น
พันธสัญญาเรือดำน้ำจะมาเร็วกว่าพันธสัญญาที่บอกว่าจะรอจะอีกไม่นานนะ
ใช่
ปี หกเจ็ด เราจะได้อันแรกลำแรกเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้เราจะเพลงมาเปิด
ค่ะนะ อ่ะก็ว่าได้ว่าตามนี้ของเรือดำน้ำแล้วกัน เพราะว่าก็ไม่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลังจากนี้หรือเปล่า
เพราะเราเห็นการจัดซื้อจัดจ้างหลายครั้งแล้วผมบอกว่าการซื้ออาวุธนี่นะบางครั้งซื้อมาโดยโดยซื้อมาโดยโดยความเชื่อมั่นว่ามันไม่เกิดสงครามหรอก ฉะนั้นก็ไม่มีใครรู้มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้เพราะไม่เกิดสงครามก็ใช้ไม่ได้ไง
อืม
ย้ำอีกครั้งว่าเราซื้อของเน่าๆมันเยอะมากในกองทัพของเรานะ
ค่ะ
จรวดสปาด้าจากอิตาลีไอ้รถถังแคดิแลกเกจากจีจากจากอเมริกานะไอ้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 รถสกอร์เปียนมาจากอังกฤษนะ
อืม
แล้วก็ ไอ้เครื่องบินไอ้เครื่องไอ้ไอ้เครื่องเรื่องรถไอ้เครื่องบินสับปะรังเคซื้อไปจากเยอรมันลำลำละเหรียญนะล้านล้านเหรียญนะซื้อมาแล้วมาสับเปลี่ยนไปมาตอนนี้ไม่บินเยอะเปล่านะ
ค่ะค่ะ
เครื่องบิน นึกที่ไม่ออกมีหลายหลายรุ่นที่ซื้อมา
หลายหลายรุ่นมาก
หลายรุ่นนะอันที่ดีสุดอย่างเดียวคือจรวดเอ็กโซเซ่ที่ซื้อมาในกองทัพเรืออันนี้ของของดีจริง
อืมของอืม อืม แต่การซื้ออาวุธมันจะเหมือนเราซื้อประกันไหมพี่โส
นะ
อันนี้ อันนี้คิดนะ คิดแบบการซื้ออาวุธมันเหมือนเราซื้อประกันไหม ก็คือว่าเราซื้อแล้วเราไม่ ไม่ควรที่จะใช้มัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้ออาวุธแล้วเราต้องใช้มัน แปลว่าเรามีสงครามอะไรแบบนี้หรือเปล่า มัน มัน มันเป็นอย่างนั้นนะ
เขาเรียกว่าอะไรงามยามยามสงบอะไรต้องนี่ไง พาราเบลลัมนี่ไงแปลว่า ถ้าอยู่ถ้าท่านต้องการสันติภาพต้องเตรียมพร้อมทำสงครามนี่ไง
อา ใช่ คือมีไว้แต่ว่าไม่ได้ว่าควรจะใช้หรอก
ใช
ใช่ไหมก็เหมือนซื้อประกันไง
่
ซื้อประกันชีวิตไม่ได้ว่าอยากจะตายไง
ใช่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 
<chuckles> แต่เผื่อว่าตายเนี่ยก็จะได้มีตังค์
ใช่
อะไรอย่างงี้ไง
เหมือนซื้อปืนไว้เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าคุณซื้อปืนมาเนี่ยคุณมีวัตถุประสงค์วันหนึ่งต้องใช้ไง
อืม
นะแต่เรือดำน้ำคุณจะไปใช้กับใครก็โอเคเผื่อเตรียมพร้อมไว้ว่า
ค่ะ
ถ้าพี่ไทยโดนข่มขู่นะ ถามว่าใครข่มขู่ไทยก่อน ถ้าเขามีศักยภาพจริงเนี่ยเราสู้เขาได้หรือเปล่า ก็บอกแล้วที่เราซื้อมาน่ะ มันสับปะรังเคทั้งหลายอย่างนะที่ซื้อมา
อืม ค่ะ
ซื้อมาโดย ไม่ว่าจะเป็นรถถังรถถังรถรบรถทุ่มเกาะยานเกาะทั้งหลายแหละจังยูเครนซื้อมาเจ๊งเจ๊งกี่ลำแล้วถามได้ซื้อว่าคุณไปซื้อมาจากยูเครนเนี่ยนะ
ค่ะ
รถรถรถถังรุ่นใหญ่รถรถรถยางเนี่ยล้อรบเนี่ยทุกวันนี้มันใช้งานได้ป่ะล่ะมันสับปะรังมันคุ้มค่าเงินไหม
ก็ไม่ได้ใช้
เพราะมันเพราะมันมีอะไรใครเข้ากระเป๋าไปแล้วเจ็ดแปดร้อยล้านไง เขาลือทั้งทั้งคุ้งสามน้ำ
อืม
สี่คุ้งน้ำอ่ะ
<chuckles> อืม ค่ะ อา ทิ้งท้ายด้วยรูปนี้ดีกว่า มีข่าวนะคะ
อ่ะเรือเหาะเองอ่ะ
อืม เรือเหาะนั้นไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ลู บอลลูน บอลลูนอะไรนั่นใช่ไหมคะ?
เออเนี่ยบอลลูนเรือเหาะเขาไว้ใช้ถ่ายแข่งจักรยานบนอากาศนั่น
ค่ะ
คุณจะมาแข่งเป็นเป้าล่อเอปืน เอช เค สามไอ้ปืนอากา
เหมือนเป็นเรือท่องเที่ยวมากกว่า แบบ แบบ อ่า บอลลูนท่องเที่ยวมากกว่าแบบนั้นน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอา
ใช่ พวกกุดเยียร์พวกนั้นน่ะ
ใช่ ค่ะ
นะ
อา แต่ก็มี นี่เขาก็คงตื่นเต้นกันอยู่พอสมควรนะคะ วันนี้มีรายงานบอกว่าบริเวณด้านหน้ากองเรือยุทธการที่อำเภอสัตหีบ ชลบุรีเนี่ย มีการก่อสร้างป้ายของหน่วยขึ้นใหม่ โดยมีขนาดใหญ่อลังการเลย นำรูปแบบเรือหลวง อ่า นเรศเนี่ยมาเป็นพื้นหลังพร้อมเฮลิคอปเตอร์ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญคือมีการสร้างเรือดำน้ำจำลองนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โฮ บอกขณะนี้กำลังเร่งสร้างเรือดำน้ำจำลองค่ะพี่โส
นี่อะไรน่ะ ครกหินเหรอ
เหมือนเนาะ
ฮะ
<chuckles>
คือคือ
นี่เขาจะทำเป็นแบบ อ่า จำลองอะไรขึ้นมาว่าเขาม
คือ
ี
คือน่าสงสารทหารเรือนะ
อืม
คือโครงสร้างเขาเนี่ย ก็ขนาดพอเหมาะพอเจาะแต่ว่า ภายใต้งบประมาณที่ซื้ออย่างนี้นะเขาควรทำอะไรได้ดีกว่านี้เยอะนะ
มากกว่านี้ อืม
บางครั้งก็จำเป็นต้องซื้ออาวุธที่เพื่อเพื่อ เพื่อบางกลุ่มแค่นั้นเอง
ค่ะอืม
อย่างเรือเฮลิคอปเตอร์ ที่อยู่บนเรือจักรีนฤเบศรเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่รู้ใช้ได้กี่ลำ
ค่ะ
ที่ซื้อมานะ
อืม
เป็น Harrier jump jet ที่ ขึ้นเป็นขึ้นขึ้นลงทางดิ่งนะ
อืม
เป็นต้นแบบ Harrier ที่เขาก็ทำขึ้นมาแต่สเปนก็ เอาซื้อแบบจากอังกฤษไปผลิตในสเปนเนี่ยอเมริกาก็มีอยู่
ค่ะ
นะตอนนี้ยังใช้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไม่รู้ไง
อืมค่ะ อืม
เพราะเงินมีค่าซ่อมแซมเปล่าก็ไม่รู้
อืม
นี่แหละครับ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องพักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะจะหมดเวลาแล้วแต่ว่าต้องพักเป็นเบรกบังคับนะคะอ่ะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีเวลาอีกนิดนึงค่ะ
หมดเวลาแล้ว ครับ